สวัสดีครับ ผมมันผิดกับ Channel feelthai ใน YouTube นี่อยู่ที่กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกนะครับตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีครับผม นี่ครับก็มีผลิตภัณฑ์ผ้าแบบต่างๆนะครับ นะผ้าไหมหมี่ขีดคุณภาพมาตรฐานนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูที่มาของ ผ้าเหล่านี้นะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังครับมีชิงช้าแล้วก็ มีสะพานยืนถ่ายรูปครับ แล้วก็ที่นี่นี่เขาทำ เป็นโรงเรือนอย่างดีเลยนะครับ เป็นกลุ่มทอผ้าโบราณ นะฮะ นี่ครับ
แต่กำลังช่างกำลังมาเพราะวันนี้เป็นวัน ผมสั่งต้องทำตำแป้ง มีการตำแป้งทำอะไรเอง
นี่ครับลายที่กำลังขึ้นอยู่ครับสวยงามมาก
เชิญเชิญด้านนี้เลยนะคะ
สอนเป็นคนใส เป็นคนใส
เป็นอีสานพยายาม
นี่ครับลายสวยงามมาก โอ้นี่ กลีบดอกบัว เป็นสีอะไรนะครับ
เป็นสีทองกับสีเทาค่ะ
อ๋อสีทองกับสีเทาผมนึกว่าเป็นสีแดงไม่ใช่
เป็นสีชมพู
ต้องย้อมสดค่ะ
ซ้อมหยด
ย้อมสดใส่น้ำมะนาวค่ะ
น้ำ
อืม นี่ครับเป็นผ้า การย้อมแบบโบราณครับ
ค่ะ ไม่มีเคมีนะคะ
อืม
ไม่ใส่อะไรเลยค่ะใส่แต่น้ำธรรมดา
ใหม่ลงย้อมครับ
ตอนนี้ก็ร้อนอยู่นะ
ตอนนี้ยอมได้แล้วเพราะมันร้อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปตอน
ครึ่งหนึ่งครึ่งขาวแบบครึ่งครึ่งหนึ่งแต่ว่าจะได้เห็นโอเค
ขาว
ยืนขวางอีกด้านหนึ่งดีไหมครับ
ขวาง
อ่าเพราะว่าเออนี้เป็นสีทอง
นี่
เดี๋ยวเตรียมสีเงินด้วยเด้ออันนี้สายกันหมด
นี่ครับลงย้อมครับ อันนี้เป็นสีอะไรครับ
อันนี้สีของดอกครับ
สีดอก
จะเป็นสีทองใช่ไหม
ได้ครับ
ดอกแห้งค่ะ
อืม
อุ้ย โอ้ยสีดอก
ค่ะ แล้วค่อยมาดูตอนเวลาเอาขึ้น
อันนี้เห็นไหมครับ การเปลี่ยนแปลงจุ่มลงปุ๊บติดเลย
อืม
ติดสีเลยครับผมแต่ต้องเคี่ยวนานประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผมตอนนี้
จอก เรื่อยๆ อืม
อ่ะจุ่มลงไปเลยครับ
ได้หมดยัง
ป้าเคี่ยวไม่นานนะชั่วโมงเดียว
อันนี้คือเส้นไหมใช่ไหมครับ
เส้นไหม
ค่ะเส้นไหมค่ะ
ที่เหลือไม่เคี่ยว
แล้วเราย้อมนานไหมคะ จุ่มๆแบบเนี้ย
อ่าอันนี้ก็คือเราต้องแช่แล้วก็พยายามยกครับผมเพราะว่าต้องให้ทำปฏิกิริยากับลมด้วย
อ๋อ
ครับ
อืม
เพื่อถ้าถ้าจุ่มลงอย่างเดียวได้ด่างครับต้องต้องต้องขึ้น
ต้องยก
กับลมด้วยใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เราจุ่ม
ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับจึงจะได้นะ
อ่าถ้าเคี่ยวตัวนี้ครับผมหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ผมเคี่ยวหนึ่งชั่วโมง พอต้มแล้วน้ำมันจะออกเอง
อืม
โดยไม่ต้องใช้สารหรือใช้ mordant ในการเป็นตัวแปร
ครับ
ของเขา
แล้วสีเขาจะอยู่นานไหมคะ
อยู่นานครับผมเพราะว่าผ่านอุตสาหกรรมสิ่งทอแล้วก็สถาบันสิ่งทอเรียบร้อย คือตรวจส่งมาตรฐานแล้วเรียบร้อยครับ
คือพอซักแล้วมันก็ไม่หลุดออก
อ่าหลุดออกบ้างแต่ว่าจะไม่หมดครับผมคืออยู่ในมาตรฐานผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
อืม
อันนี้คือแบบเรารู้มานานแล้วหรือว่าแบบเป็นภูมิปัญญาตั้งแต่โบราณหรือว่าเรา
เพิ่งเพิ่งทราบครับผมเพิ่งทราบใช่ครับ
โอ้แล้วเริ่มจากอะไรรู้ได้ไงอะ
เออคือตอนแรกคือบัวมันเยอะเราจะหาวัตถุดิบในหมู่บ้านเนี่ยให้มันได้เยอะที่สุด อะไรก็ได้ที่มันมีแล้วแบบว่าเราไม่ต้องได้ลงทุนเยอะมากเยอะมาก ก็คือเราเห็นว่ามันเป็นบัวอย่างเงี้ยครับผมเสร็จแล้วก็จะเอามาทำเป็นพักพวกจักสานอะไรเงี้ยมันไม่ได้มันกรอบครับผมก็เลยบัวเยอะๆเนี่ยเราจะทำอะไรได้ เราก็เลยไม่ทำอะไรละก็เลยชวนแม่บ้านมาทำแกงใส่ปลากินครับก็เลยเห็นว่าตัวปลาเนี่ยมาจากสีขาวๆมันเป็นกลายเป็นสีเทา อ่าก็เลยลองย้อมผ้าดูก็เลยได้
อ๋อ แล้วก็เลยใช้ส่วนอื่น
ใช่ครับผมก็ลองส่วนอื่นด้วยส่วนกลีบเนี่ยคือหลงไหลในสีของกลีบมันอยู่แล้ว อยากได้สีของกลีบ แต่เอาไปมามันไม่ได้เลย ศึกษามาประมาณ สาม ปีเพิ่งได้เมื่อปีที่แล้ว เมื่อปลายปีครับ
ใส่กดลงไป
ใช่ครับผมก็คือใช้ใช้เอ่อน้ำมะนาวครับผมใช้น้ำมะนาวเป็นตัวแปรช่วยติดสี
สีเงินเงินนี่ก็คือกลีบดอกบัว
สีเงินเงินค่ะ
ตัวนี้
แต่ว่าความวาวของมันคือวาวจากไหมอยู่แล้วเหรอคะ
โอ้สุดยอด
อันนี้เป็นไหมทั้งทั้งผืนเลยค่ะ
อย่างนี้ผืนเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ค่ะ
สีธรรมชาติเงา
นี่ครับสีแดงนี้จากดอกบัวสดกับน้ำมะนาวนะฮะ
สีชมพูนี่ค่ะ
อืมนี่ครับสีชมพู
ค่ะ ถ้าเป็นสีแดงๆจะออกแดงๆอย่างนี้เป็นสีเราย้อมจากคลั่ง
อ๋อจากข้าง
ค่ะ
ก็จะมี
ค่ะ
เหลืองนี่คือขมิ้น
ขมิ้นค่ะ
เกลือนขมิ้นนี่ครับสีธรรมชาติ
แล้วเดี๋ยวเรามาให้ดูอีกนี่ค่ะ
นี่สี
อันนี้คือสีจากดอกที่ตากแห้งแล้วเราไปย้อม
อ๋อที่แบบเมื่อกี้นะ
ค่ะ
อ๋อออกทองทองๆหน่อย
ค่ะ
ที่นี่บ้านอะไรนะครับ
บ้านโนนกอกค่ะ
บ้านโนนกอกตำบล
ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรค่ะ
นนคำเมืองอุดรครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ผ้าสีธรรมชาติแท้ๆนะครับ
ค่ะ
ที่ย้อม ที่เวลาที่เห็นกลุ่มทอผ้าอย่างนี้นะครับ วันนี้เนื่องจากเป็นช่วงสงกรานต์เขาก็ไปทำธุระกัน นะฮะ เห็นอย่างเงี้ยก็คือหนึ่งกี่นะครับ ก็จะมี คน ทำอยู่หนึ่งคนนะฮะแต่ว่าทำค้างกันเอาไว้นะครับก็คือ ทำถึงตรงนี้ตรงนี้อย่างเงี้ยฮะ แล้วเขาก็จะมาทำต่อไปเรื่อย นะครับ กันใหม่ครับกับ channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ